หมานไหม
ไม่หมาเลย
ไม่หมานเลย เงียบกริบเลยใช่ไหม ยังไม่ได้สักตัวเลยเหรอ
เลย
ผมไม่กระดิกสักทีเลย
ฮะ โอ้ยมันยังไม่ได้กินเหยื่อ เดี๋ยวมันได้กินเหยื่อเดี๋ยวมันก็ได้เอง
รออยู่ อืม รอลุ้นอยู่เลย
อืมเดี๋ยวได้จนได้ แล้วมาจากไหน ทับเบิก
ครับเบิกครับ
อ๋อ กระหล่ำหมดเลยเหรอครับเบิกอะ ช่วงนี้
ก็
มีบ้างไม่มีบ้าง
มีบ้างมีบ้าง
ช่วงนี้มีแต่มีน้อยแล้วแหละ
เหรอ
อืม
พอหมดมันก็ไม่มีมันก็มี พอไม่มีมันก็มี
<laughs> มีเล็กๆน้อยๆใช่ไหมปะไป
อืม มีอยู่ที่ที่ที่มีน้ำอ่ะตอนนี้
อ๋อ ที่ที่ไม่มีน้ำก็ไม่มี
อืม
เอ๊ะเห็นน้ำเขาเอามาจากไหนนะ
อะไร
น้ำบาดาลใช้น้ำบาดาลใช่ไหม
ทับเบิกเหรอ
ครับ
ไอ้ที่น้ำใช้หมู่บ้านเหรอ
ใช่
ใช่ครับผมไอ้ช่วงนี้ไอ้
น้ำบาดาลไอ้ที่เป็นแท้งอยู่ ตรงเนินนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้น้ำบาดาลบ้างธรรมชาติบ้าง
ธรรมชาติช่วงนี้ของเราไม่ไม่ไหลแล้วแหละตั้งแต่ปีใหม่
อืม ธรรมชาติหมดละเนาะ
ตั้งแต่ปีใหม่มาแล้ว
<laughs> พอทำการเกษตรก็ยากหน่อยใช่ไหม
อืม เกษตรก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่ตรงที่ ห้วยใหญ่ที่มีห้วยเป็นแม่น้ำนั่นแหละ ตรงไหนมีก็ทำได้ตรงไหนไม่มีก็ทำไม่ได้
อืม ครับ แล้วตอนนี้ทำอะไรกันนะที่ทับเบิก
แบบก็รอฝน
รอฝนไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลย
อยู่ในพื้นที่รอฝนอย่างเดียว
โอ้ หนอ
รอฝนอย่างเดียว
ฉันได้เที่ยวตกปลา
หาตกปลาไหมตกตกปลาได้เยอะก็ขาย
ตกไม่พอกินเลยพี่ช่วงนี้
ไม่ขายหรอก
<laughs> ก็ตกไม่พอกิน
กิน
บางวันก็ได้สี่ห้าตัวบางวันก็ไม่ได้สักตัวเลย
อ่า โอ้ หากินป่ะ
คนข้างบนเนี่ยเขาไม่ได้ตกปลาตกปลากินอย่างเดียว
เออ ดี
แต่ตรงนี้ไอ้คนที่ขายเนี่ยมีน้อยมากเลยพี่
เนอะ
อืม ส่วนมากจะไปกินหมด
อืม เห็นคนหนึ่งวันนั้นมาเผาปลากินอยู่ตรงนี้มั้งเขาไปตกมาจากอะไร ไอ้อะไรนะน้ำชุน
น้ำซุน
ได้ปลามาตัวเดียว <laughs> มาเผากินที่นี่เขาบอกฮะ
น้องเข็งน้อยละมั้ง น้องเข็งน้อยละมั้ง
เขามาจากเข่งน้อยเขาว่าแต่เขาอยู่นี่แหละครับเพิก
เนี่ย
ญาติพี่น้องเขาอยู่นู่น
อืม
ไปช่วยอะไร ช่วยทำไร่ทำอะไรเข้ามามั้ง
ช่วงนี้ปลาก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ นานๆทีนึง
เดี๋ยวน้ำแห้งอีกสักหน่อยเขาว่า
น้ำมันลง
ปลาจะเยอะไม่ใช่เหรอ
บ่อน้ำในปลาข้างในมันเยอะแต่มันไม่กิน ไม่รู้จะทำยังไง
เออ
ปลาเนี่ยมีอยู่แล้วแหละแต่มันไม่เข้า
โหเยอะปลาแต่มันไม่กิน
อืม มันไม่กล้าเข้ามากินแต่
มันต้องลงทุกวัน
อืม
ให้มันจำกินเหยื่อได้ ภูทับเบิกปีนี้ขึ้นไปตั้งสองรอบเลยปีนี้
หรอ
ไอ้ปีที่ผ่านมานะ
ขึ้นไปเที่ยวเหรอ
ขึ้นไป ไอ้กางเต็นท์
อ๋อก็ไปเที่ยว
รอบนึงแล้วก็ไปปีใหม่ม้งรอบนึง
อืม แล้วปีนี้ไม่ได้ไปหรอ
ปีนี้ยังเลยยัง ยังไม่ถึงหน้าเที่ยว
อืม ถ้าจะไปเที่ยวก็เที่ยวช่วงนี้แหละคนน้อยดี
ไม่วุ่นวายใช่ไหม
เออ ช่วงคนเยอะๆไงเทศกาลนี้มันรถติด
เออไปช่วงไอ้ไปกางเต็นท์ช่วงนั้นเนาะมันเป็นปลายฝนต้นต้นหนาวเนาะ
อืม อืม
ประมาณ ห้าโมง
อืม
มืดหมดแล้ว ใช่ไหม
อืมขนาดเราอยู่บ้านตั้งแต่เกิดเนี่ยเวลารถติดเนี่ยเราอยากหาที่ออกไปทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ไหม
เออ
เอ้ย
สมมติว่าเราทำไรอยู่บ้านใหม่ใช่ไหมไปไม่ได้เลยมันติดเนี่ย
ติดเป็นยาวเลยใช่ไหม
มันติดยาวแล้วกว่าจะไปได้ถึงไร่นี่โอ้เที่ยงอย่างเงี้ย
เออ
ช่วง
บ่ายอย่างเงี้ย
ช่วงคนเยอะๆเนี่ยออกคือออกเช้าเลย
ออกเช้าถึงเที่ยง
ถ้าจะไปก็ตีห้าไปเลย
ไม่ออกเช้าก็ประมาณแปดโมงเก้าโมงก็ออกไม่ได้ถ้าเก้าโมงปั๊บหลังเที่ยงติด
แปดโมงเก้าโมงอืม
ไปเช้าๆเลยอะ
อืม
ไปสายไม่ได้เลยนะบ้านเรา
เอาเราไม่ได้ทำรีซุ่งรีสอร์ทให้เขาเช่าเหมือนเขาเหรอ
เราไม่มีที่ไง
อ๋อไม่มีที่ ส่วนมากจะเป็นนายทุนข้างนอกกันเนาะ ใช่ไหม
ก็ข้างนอกบ้านแล้วก็
ไม่ใช่คนในหมู่บ้าน
คนในหมู่บ้านเหรอ
ในหมู่บ้านอืม
อืม
อืม ที่ของเขาเองใช่ไหม
ที่ของเขาเอง
อืม
อืม
ก็เนี่ย
แต่
ไปขึ้นมาขึ้นมา
แต่ ที่ของอุทยานเขาก็กันไว้ใช่ไหม
ใช่
อืมใช่
อืม แต่รีสอร์ทเยอะมาก เยอะจนแบบ
ธรรมดาละ
ไอ้ครั้งแรกที่ขึ้นไปอ่ะ ไม่มีรีสอร์ทสัก
เหรอ
<laughs> ใช่ ครั้งแรกที่ขึ้นไปอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไปเนี่ยรีสอร์ทมีเยอะกว่าหมู่บ้านนะ
รีสอร์ทเยอะกว่าหมู่บ้านเยอะกว่าที่ทำกิน
เยอะกว่า
เยอะกว่าไร่กว่าสวนเออ
อืม
ก็ก็พื้นที่ทำกินอ่ะมันทำมันปลูกสร้างเป็นบ้านหมดรีสอร์ทหมดแล้วมันจะเอา
ใช่
แล้วมันจะมีที่ทำกินที่ไหน
อ้าวทำไมมันแตกต่างกันเยอะเลยแล้วช่วงนั้นมันมันก็ยังไม่ไม่ไม่คนไม่บูมขนาดนี้เนาะ
อืม อืม
คนไม่นั่นขนาดนี้แต่ว่าก็เยอะอยู่ช่วงนั้นอ่ะคน
อืม
กำลังจะพัฒนาทำถนนอะไรเลย
อืม
ช่วงนั้นที่ขึ้นไป
ดูดูแล้วนะตอนนี้คือมันคนที่มันจะน้อยกว่าตอนที่มันเพิ่งจะเปิดแรกๆแล้วล่ะ
มันมันมันเป็นเพราะสถานที่ท่องเที่ยว
หรูหราเกินเลย
มันไม่เป็นธรรมชาติ
แต่ก่อนนี่ใหม่ๆนี่บ้านนี้กระต๊อบอย่างเดียวนะ
เพราะว่าก่อน
เดี๋ยวนี้เป็นโอ
ก็ อ้ะไรไป กางเต็นท์ตามบ้านคนไม่ใช่เหรอตาตามบ้านชาวบ้านไม่ใช่เหรอแ
อืมแต่ก่อน
เมื่อก่อนก็มี
ต่ก่อน
ก็เป็นงั้นแหละ
นะ
ก็มีก็หลังจากอีเพาะปลูกหมดปั๊บเนี่ยเทศกาลเข้ามาเขาก็กางกางกางเต็นท์เนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้คือไม่มีเพาะปลูกแล้วมีแต่บ้าน
มีแต่บ้านมีแต่รีสอร์ทนะเนาะ
อืม
ที่ทำกินไม่มีเลย
เออ
<laughs> เดี๋ยวนี้เขาเป็นทำบ้านเหมือนเดี๋ยวไล่แต่ก่อนแล้ว
ทำทำทำธุรกิจเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ทำไร่ทำสวน
ปัญหาเยอะ
ใช่ไหม เยอะมากเลยนะ
มีทุกอย่างอะ
ธรรมดา พื้นที่มัน ไม่มีอะไรมันก็ธรรมดาปัญหาก็เยอะ
อ่า บางบางที่มันก็ทับซ้อนกับของไอ้อุทยาน
อืม
อ่า
ก็มีอุทยานล็อกความบ้างมีเจ้านายข้างล่างนี่เป็นล็อกความบ้างอย่างเงี้ยก็มีบ้าง
อ่า ใช่ไหม ช่วงนั้นเห็นโอ้ยโดนกวนจังไม่ใช่เหรอ
อืม
ทั้งไปรื้อทั้งไปอะไร
ก็เขาสร้างดูดีกันไง
หนูหลายกัน
ดีกว่าในเมืองเนี่ย
ก็คือพื้นที่ตรงนี้ไม่มีคนกล้าแบบฟันธงว่าใครดูแลจริงๆอ่ะ
อืม
เดี๋ยวก็โยนให้ตอนแรกๆก็บอกให้ศูนย์สงเคราะห์เอาไปเอามาก็บอกว่าเป็นของอุทยานแห่งชาติ
อืม อ่า
ก็คือไม่มีคนรับผิด
ไม่รู้เป็นของใครจริง
อ่า
ชอบจริงๆไม่มีใครกล้าออกมารับหรือว่าเป็นของพื้นที่ของใครดูแลไปให้ใครดูแลอย่างเงี้ยมัน
เออ โยนกันไปโยนกันมา
ปัญหาก็เลยเยอะ
ว่างั้นเอ้ยนี่แหละส่วนราชการ
ๆอืม
เป็นอย่างนี้แหละกันคนนั้นผิดคนนั้นก็โยนไปหาคนนั้นคนนั้นผิดคนนั้นก็โยนไปหาคนนั้นโอ้ยมันอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวนี้ถ้าไปวัดตะเบิดนี่ก็คล้ายกรุงเทพเลย
อืม เออ
กลางคืนนี่มันก็ไฟไฟฟ้าไฟเขาไฟอะไรมันก็เข้ากรุงเทพแล้ว
อ๋อแต่ก่อนผมเอ่อมองอยู่ที่บ้านนะ
อืม
มีไฟบ้านเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลังนะอยู่ประมาณสี่ห้าหลัง
เออ
ไฟบ้านนะแต่ก่อนไฟไฟถึงหรือยัง
แต่ก่อน
เมื่อก่อนนะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันมันก็ไม่ได้เยอะใช่ไหม
มันไม่ได้เยอะตอนแต่ก่อนมันมันไม่มีรีสอร์ทไง
นะ เออ
มีเฉพาะในหมู่บ้านก็กลางคืนเขาก็ปิดไฟหมดเนาะ
มอง ครับผมมองอยู่กลางทุ่งนาเนาะออกไปมองอยู่กลางทุ่งนาเห็น เมื่อก่อนนะ
อืม
เห็นมีบ้านอยู่เป็นจุด หลังหนึ่ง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 นะแต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้นะ เป็นสายเลยอะ
เดี๋ยวนี้ไปถ้าไปมองอยู่ในหมู่บ้านนี้นิดเดียวเอง
ใช่ไหม
ต้อง
เออ
ต้องแต่แค่ว่าระหว่างลมเก่ากับทับเบิกเนี่ยไฟลมทับเบิกเนี่ยใช้เยอะกว่าไฟลมเก่าแค่นั้นแหละ
เออ ใช่ไหมเออ
เออ
พี่ก็คิดดูไอ้รถขยะที่มาขนขยะจากเจ้าเองถ้าเบิดลงข้างล่างสิวันหนึ่งมันไปกี่เที่ยวจะหมดอะ
เหรอ <laughs> เยอะเยอะกว่าข้างล่างอีกใช่ไหม
เยอะกว่า บอกขยะเต็มเลย
เออ
มาจากไอ้รีสอร์ทกับทับเบิกอย่างเดียว
อืม เมื่อเมื่อก่อนนี่รถขยะแทบจะไม่ได้ขึ้นไปใช่ไหม
เออเมื่อก่อนไม่ไปเลย
ไม่ไม่ขึ้นไปด้วยซ้ำใช่ไหม
ไม่ไป
เพิ่งจะขึ้นมาก็สองสามปีนี่แหละ
ใช่ไหม มันคนมันเยอะ
ไม่ใช่คันเดียวนะสองคันนะเอาไม่หมดเลยอะ
เหรอ
ความเจริญขึ้นไปรถขยะมันเยอะ
ความเจริญขึ้นไปอะไรปัญหามันก็เริ่ม
เริ่มเยอะ
เยอะขึ้นเรื่อย
แต่ก่อนเนี่ยเขาบุเออเขามาขุดบ่อขยะอยู่บ้านเราอ่ะบ่อหนึ่งอ่ะเดือนเดียวเต็มอ่ะ
ๆ <laughs> คนมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นไง
เออ
มันมัน แล้วมันอยู่ใกล้กรุงเทพด้วย
ใช่ครับ
คนกรุงเทพเขาก็จะมาเที่ยวที่ภูทับเบิกเขาค้ออย่างเงี้ย
ไปไม่ไกลไงมาไม่ไกลไง
ไปไม่ไกล
แต่ว่าไปเช้าเย็นหมดเลย
มาภูทับเบิกก็เหมือนไปอ่าเชียงใหม่เชียงราย
อืม ใช่
ไปเขาค้อก็ไปเหมือนเชียงใหม่เชียงรายเพราะว่าคนที่เชียงใหม่ก็มาอยู่เขาค้อเยอะ
เอออากาศมันก็เท่ากันอ่ะ <laughs>
มาอยู่ครับ ใช่ แล้วเขาก็เลยเลือก
หมอกก็มีเท่ากันอ่ะเออ
เขาก็เลยเลือกเออเอาใกล้ๆดีกว่า
ใช่
เออประหยัดด้วยไง
มันจะ ใช่มันบรรยากาศมันก็เหมือนกัน
แล้วก็ ใกล้เคียงกัน
จากเราไปชิงจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ประมาณค่าน้ำมันมาสี่ห้าพันเนาะ
โอ้ยใช่
มาทับเบิกแค่เท่าไหร่เอง
พับพับเบิกนี่โอ้ยพันเดียวสองพันนี่ก็ไปกลับได้แล้ว
ใช่ครับเขาก็เลยมาทับเบิกอย่างเดียว
ไปจับประมาณสองพันห้าก็ถึงแล้วล่ะ
นั่นแหละ
ถ้าจะไปเที่ยวถ้ามีเทศกาลนี้นะไม่ต้องขึ้นมาทับเบิกไม่น่าเที่ยวเลย
อ่า
เต็ม <laughs> เวลาเราจะกลับบ้านอย่างเงี้ยโอ้มาละบาทเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วขึ้นไปเห็นแล้ว
ขนาดเราอยู่บ้านทับเบิกเนี่ยเราทำไร่ไปยากเลย
น่าน่ารำคาญด้วยซ้ำใช่ไหม
ถ้าจะไปต้องไปยักเช้าอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
สายไปไม่ได้ไงเด็ก
ธรรมดาความเจริญขึ้นไปมันก็ต้องวุ่นวายหน่อย
อืม
เราต้องปรับตัวเข้าหาเขา
อืมต้องปรับตัวเข้าหาอย่างเดียว
ใช่
นะ
ให้เขาให้เขามาปรับตัวเข้าหาเราเองมันจะได้ยาก
เราก็เออผลประโยชน์ส่วนรวม
อืม เพราะทางทางที่เข้าระเบิดมันก็ไม่กว้างเนาะมันก็แคบอยู่ถ้า
ใช่ใช่เอ๊ะทางเส้นนั้นน่ะน่าจะปรับปรุงใหม่ได้แล้วนะ
พยายามให้ทำ
มันไม่มีอบต
เข้าหมู่บ้านอ่ะ
ไม่ไม่ไม่รับผิดชอบแล้วตอนเนี้ยงบประมาณไม่มีอะไรเข้าเลย
ระเบิดเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรเข้าละ
นี่มัน ผมคิดว่ามันมันน่าจะ ทำได้แล้วนะ
เราไม่มี
แตกหมดแล้ว
คือ เราไม่มีคนไม่มีใครยอมรับว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ไง
เออ โอ้ย
ก็เลยไม่มีใครงบประมาณอะไรไม่ไม่เข้าเลยตอนเนี้ย
แต่ถ้าเลือกตั้งไงเออถ้าเลือกตั้งไงต้องมาด้วยเนาะก็ไปไกลตรงเนี้ย
มัน นบ
แค่ทางแค่
ไอ้ไหว้โอ้แทบจะกราบใช่ไหม
อืมทางเข้าหมู่บ้านแค่หกโลเองเขาก็ไม่ทำให้อ่ะ
เออ
อย่างว่าพื้นที่มัน
แต่ถ้ามีเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยเออต้องมาด้วย
ความจริงมันน่าจะทำใหม่แล้วมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อืม ใช่
ไปวัดไอ้ป่าภูทับเบิกไปอะไรด้วย
อืมแล้วป่าภูทับเบิกเดี๋ยวนี้เจริญมากแล้วพี่เอ้ยอืม
ใช่ เคยไปขึ้นไปทีนึง
เนาะ
วัดป่าภูทับเบิก
ไป ไปไหนยัง
ก็ ก็อย่างว่าก็อย่างนี้แหละ
ก็สองปีได้
สองปี
ใครผู้ว่าคนไหนมาก็ขึ้นไปทีไรก็แย่ๆอย่างนี้แหละดีแล้วเขาจะได้รู้ว่าเออลำบากแค่ไหนถ้าปรับปรุงนี้ดีเนี่ยโอ้ย
สบาย <laughs> สบายไม่อยากไม่อยากให้ประชาชนสบาย
สบายเกิน เออ
อืม
โอ้ผมเห็นหลายปีแล้วทางทางทางเส้นตรงนั้นอ่ะช่วงช่วงนั้นอ่ะ
เป็นปีแล้วน่าจะ
หลายปีผมขึ้นไปปีไหนมันก็ยังเหมือนเดิมสุดกว่าเดิมอีก
ก็ที
เป็นสิบปีว่าที่เสียไปอย่างนั้น
เออผมผมเฮ้ยมัน
แต่ ไอ้นายเขากวนๆพยายามมากวนพื้นที่ตรงนั้นปั๊มนี่งบประมาณทุกอย่างนี้โดนตัดหมดไง
ตัดหมดเลย
เออก็เลยงบประมาณไม่เข้าเลยอบตก็งบประมาณอบตก็ยังไม่เข้าเลย
อืม
ส่วนมากก็พี่น้องเบิกช่วยกันแล้วก็วัดก็เอา เงินทำบุญมาช่วยด้วยก็ ประ
อืม
ทีนี้ที่ทำซ่องเออซ่องทางที่ทับเบิกก็คือส่วนมากก็คือวัดป่านั่นแหละครับ
คับประคองกันไปเรื่อยๆ
อืมใช่ไหม
ที่เอาไอ้
แต่เขาก็ได้ได้ผ้าป่ามากฐินมาแต่ละครั้งเขาก็ได้เงินเป็นล้านนะ
อืมใช่
วัดป่าภูทับเบิก
มันก็ดีตรงที่มีวัดเดี๋ยววัดช่วยตลอดกับทาง
วัดป่าภูทับเบิกเนี่ยเขาได้ทำกฐินมาที่วัดที่บ้านด้วยนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้เจริญมากเลยครับป่าภูทับเบิก สวยเลยที่สวยเลย
งาน งานใหญ่ๆส่วนมากเขาก็มากฐินวัดป่านี่แหละเงินเข้ามาเยอะ
วันวันนั้น ไอ้อะไรเจ้าอาวาสท่านไม่ได้ไปที่วัดบ้านผม
อืม
ท่านติดกิจ ติดกิจไอ้ที่รอรับกฐิน
อืม
วันนั้น
อืม
ก็เลยไม่ได้ไปท่านเลยไม่ได้ไป
แล้วอยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่บ้านโศกนี่ รู้จักอยู่นะ
ไม่เคยไปเหมือนกัน
รู้จักแต่รู้จักใช่ไหม
อืมได้ยินชื่ออยู่
บ้านโศก บ้านโศกสมเราบ้านติ้วบ้านหวาย
อืม สั่งเนี่ย
ผมสั่งนี่แหละ โอ้ยนี่ไปหล่มเก่านี่ไปทำงานบ่อย ขึ้นไปบ่อย ไปวังบานเนี่ยวังบานเนี่ยบ่อยกว่าทุกบ้านเลยล่ะ
ว่าโรงพยาบาลนี่บ้านเยอะ
สาวก็เยอะ
อืม <laughs>
<laughs>
มีสิบหกสิบเจ็ดหมู่บ้านเนาะสาวเยอะ
สาวเยอะโอ้ชอบแล้วไป <laughs> บางบานนี่
ไม่ชอบสาวเราเหรอพี่
<laughs> ฮะ
ไม่ชอบสาวเรา
สาวเรา
สาวสาวต่างประเทศ
มาจากประเทศเราเลยนะ
มันมันก็ มันก็ชอบอยู่
สวยนะ
สวยสวยอยู่ ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะเลยนะ
อืม ประมาณเดือนเมษาเนี่ยโอ้เต็มเลย
เข้ามาทำอะไร
เที่ยว
มาทำงาน
มาทำงาน
มาทำไร่อะไรพวกนี้มาช่วยเขาทำไร่อย่างเงี้ย
เนอะ
ไปรับจ้างอย่างเงี้ย
อืม เออได้ยินข่าวว่าคนลาวเยอะอยู่ที่ทับเบิกอะ
โอ้ยเป็นร้อยคนอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
เห็นเขาว่าอยู่เห็น เห็นพ่อใหญ่ แถวแถวนั่นแหละ
อืม
ในหมู่บ้านนั่นแหละ
แล้วก็ทำพาสปอร์ตที่เราแล้วก็มาทำงานตรงเนี้ย
อืม ไม่เคยขึ้นไปเห็นสักที
จนหน้าฝนอ่ะเต็มเลยหมู่บ้านนะ
แต่แต่ไปเห็นอยู่คนเดียวนั่นแหละอยู่ร้านค้านั่น
อืม
ไปถ่ายคลิปเข้ามา
อืม สวยไหมอะ
<laughs> สวยอยู่นะ น่ารักนะ
<laughs>
ร้านอะไรร้านอะไรร้าน ร้านนีจ้าเนี่ยรู้จักไหม
เขาเบิกเหรอ
ครับ
โอ้ไกล
ร้านนีจ้าอยู่ตรง นั่นแหละอยู่แถวแถวจุดไอ้วัดอุณหภูมินั่นแหละ
อืม ไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่
ข้างบน
ร้านนี้ข้างบน
แล้วข้างบนนี่มัน
นีจ้า
หลายล้านเกินหลายล้านเกิน
เยอะเกิน เราอยู่ในหมู่บ้านเราก็ไม่ไม่ไม่ค่อยขึ้นไปวุ่นวายเกินข้างบนนะ
ไม่ ใช่ไหม
อืมวุ่นวายเกิน
มีแต่ความวุ่นวาย
อืม
จากคนมาจากไหนจากที่ไหนที่ไหนบ้างก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้
ขนาดคนในหมู่บ้านมีบ้างไม่มีบ้างคนข้างนอกก็เข้ามาเยอะแยะ
เยอะใช่ไหม บางครั้งก็รำคาญเนาะ
อืม มันคือมัน ดูแล้วมันรำคาญแล้วมันเข้าขึ้นแต่แล้วคนเยอะๆนี่รู้สึกมันเบื่อหน่าย
ใช่ไหม
อืม
ไม่เหมือน เมื่อก่อนเนาะ
อืมใช่
เมื่อก่อนมันยังไม่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
ก็เป็นป่าไม้ธรรมชาติโอ้ยทำไร่ทำสวน
อืม
ธรรมดานะ
ก็คือว่าเขาเขาเขามาก็ดีอย่างมันก็วุ่นวายไปอีกอย่าง
ดีคือว่ามันมันมีรายได้เข้า
ได้เข้าแต่
อืม
อ่า
มันก็ สร้างความวุ่นวายให้กับคนที่เขาไม่มีพื้นที่ข้างบนอย่างเงี้ย
ที่ ข้อเสียก็คือ ไปทำ
อะไรก็ลำบากอืม
อะไรก็ล่ะไป สร้างปัญหาให้กับ
อืม
เอ่อพื้นที่นะ
ใช่
มันก็ดีอย่างเสียอย่าง
นั่นนะมันก็อย่างว่าแหละ
อืม
เราอย่างว่าเมื่อก่อนไม่มีการท่องเที่ยวขึ้นไปนะพื้นที่ไหนเขาไม่กลัวอะไรทำอะไรก็แบบอิสระ
ใช่ไหม
พื้นที่ มีมีการท่องเที่ยวขึ้นไปปั๊บรีสอร์ทเข้าบ้าง
รีสอร์ทเยอะเนี่ย
อืมแล้วก็นายเขาก็เริ่มกวนเรื่อยๆปัญหาเข้ามาเยอะแยะเลย
อ่า อย่างว่าแหละตรงไหนยิ่งเจริญยิ่งปัญหาเยอะ
เยอะ
เขาค้อนั่นก็อย่าว่าไม่มีปัญหาปัญหาเยอะเหมือนกันนั่นนะ
อืม
เขาค้อนะ
<laughs> แต่ส่วนมากเขาค่อยคือพวกในทุนเขาเข้ามาเยอะไงเส้นสายเขาเยอะ
ใช่
เบิกนี่ก็มีแต่คนในหมู่บ้านอย่างเงี้ยคือดูแลกันเองอย่างเดียวเนี่ย
ที่นั่นมัน นายทุน